พี่ฟุ๊กไม่อธิบาย
รีบอธิบายเลยครับ
ผมยังไม่เชื่อเต้100%
หาอยู่เจอ mimic อยู่ตรงไหนเวลาเรากดในนั่นน่ะมือสังหารน่ะ มันมีนกนกอยู่แล้วเนี่ย
เรียนแบบเรียนแบบ
ยิงไม่เป็นตรงไหน ยิงไม่เป็น
โลกจัดโลกจัด
ยิงไม่เป็นด้วย
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวก่อน ผมเจมส์คอนเนอร์มา stream สดบน Twitch TV ทุกวันเลยนะครับ ฝากกดติดตามและมาดู stream สดกันเยอะๆนะครับ ไม่ได้เป็นห่านเลยว่ะเอ้ยไม่ได้เป็นเป็ดเลย สวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีครับ
<laughs> ทำไมน้ำเสียงมันแบบเปรียบรอยยิ้มขนาดนั้นแสดงว่าเป็นโลอะไรที่สนุกใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เจมส์
ผมไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยผมมีข่าว คือเมื่อกี้เริ่มมาถึงอะคือพี่อะเห็นแพทเว้ยสังเกตแพทอะไปทำ quest ที่ไอ้บ่อน้ำเลย ซึ่งมันอาจจะเป็น quest ของไอ้นี่ก็ได้นะ killer ที่แบบวางยาพิษในบ่อน้ำอะคิดไหม
เฮ้ยนี่
ใช่ปะ ใช่ใช่ต้องระวังอันนี้คือข่าวลับเลยรู้แค่นี้
ไม่พี่ได้จัดการไปรอบที่แล้วแล้วไง
แพทไม่อยู่กับพวกเราด้วย
แพทเดินแยก
พี่แอบดูพี่
ใช่ไหม
พี่ขโมย
รีก่อนไหม
พี่ขโมยตัวเอง
ลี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 พี่ฟุกลีพี่ฟุกพี่ฟุก
ทุกคนหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุด
เร็วเร็วเร็ว
มีคนรีแล้ว
อ้าวจังหวะที่เราวิ่งมาขอรีมีคนตาย หนึ่งคน
ไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ
เมื่อกี้ระหว่างที่เราคุยกันในกลุ่มใหญ่ๆมีคนตดจริงเนียนอยู่ใช่
ผมกับพี่โอเต้อะมีความลับด้วย แต่ไม่บอกหรอกความลับพี่ลี่กับพี่เอกอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยเห็นไหมพี่ลี่ผมบอกแล้ว
เอาเลย
บอกแล้วพี่ลี่ เนี่ย
ใครไม่อยู่ตรงตะกี้มั่งอะผมลืมว่ะ
มีพี่ฟุกอะแน่ๆคนหนึ่ง
ใจเย็นเจมส์พี่อยู่ด้วยกันกับเอฟกับแพท
อ๋อเออว่ะ
เจมส์ร้านเหล้าอยู่เนี่ยพี่
ใช่
ไม่พี่ไม่ได้นัวนะแต่คือพี่รู้สึก
ผมกำลังจะบอกว่าอย่าเอาผมเข้าคุกอีกเลยผมกลัว จะโดนหมด
แล้วกล้าโหวตเลยวะเนี่ย
โดนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว มันโดโดแน่นอนไอ้ก้าเนี่ย
ไม่ได้เข้าคุกแล้วลง
รอบนี้ไปเลย
ใส่เจ๋วเลย
โดนถ่วง
โดนปะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ว่าแล้ว
โอ้ยังไม่ได้ยิงใครเลย
กล้าอ่อนให้หน่อยดิพี่ไม่ได้เล่นเลย
แคนาเดียน พี่อยู่น่ากลัวพี่อยู่เดินคนเดียวพี่อยู่ทำ quest หรือเปล่า เฮ้ยพี่อยู่ทำ quest จริงแสดงพี่อยู่เป็นคน
ใช่ป่ะเจมส์ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไม่งั้นเมื่อกี้พี่อยู่น่าเดินตามผมมาแล้วว่าเดินเข้าไปไม่เจอคนพี่อยู่เอาจริงนี่ พี่ห้องนี้ครับผมขึ้นไปขึ้นเลยห้องนี้เลยห้องนี้เลยคือ ผมจะบอกพี่คนเดียวนะ โอเคไม่บอกแล้วไม่บอกแล้วไม่บอกแล้วไม่บอก ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่อยากรู้ละ
เป็นรูอะไรกัน
ตรงนี้ข้างล่างพี่ข้างล่างนี่ห้องลึกซ้ายเลยห้องลึกซ้ายเลย
อะไรนะเจมส์
คือนี่บนนี้ เนี่ยมีคนมาแอบฟังอีกแล้ว
มันมีอีกแล้วเหรอ
อะไรเนี่ยทำอะไรกันนะเอานุ้งมาทำ quest
พี่เอสด้วยก็ได้พี่เอสมาทีเนี้ยเอาเงี้ยคือผมอะพี่รู้ไหมว่า Canadian ทำอะไรได้
Canadian รู้เจมส์
ผมมาเป็น Canadian ถ้าสมมติผมตาย ใช่พี่ฝากพี่เอาข่าวนี้ไปกระจายในที่ประชุมด้วย นะ
ได้เลยเจมส์
ผมถ้าผมตาย
พ่อเจมส์
อ๋อนักพุทธช่างกลเหรอ
ใช่
เออว่ะ
เฮ้ยชิว
ไม่มีหรอกเจมส์
เนี่ยมีแล้ว
อันนี้ไอ้เคาะกระดิ่งมาไม่ได้เจอศพครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ฟุกเขาไปฆ่าตรงไหน
ฟุกอีกแล้วเหรอ เจมส์ป้ายสีเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับไม่ตั้งใจลบหลู่
ผมเดินไปบอกแทนนี่ว่าแทนนี่ อันนี้ของจริง เอาเลยปะล่ะแล้วแทนนี่เลยเดินเข้าไปซัดก้าแบบตั้ง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะพอผมเดินผ่านก้าพี่ฆ่าก้าเหรอ
แต่นี้ไม่ทันแล้ว
น้ำเสียงเลยอันนี้ อันนี้โอมยิ้มเชี่ยโดนจับไต่ได้
คือเห็นเป็นฉากอะ
ชัดเจนว่าเป็นความจริง
แสดงว่าการันตีความถูกต้องเลย
สบายอันนี้สบายแล้ว แล้วท่านี่ยิงก่อนไปเลยเหรอ
ยิงก่อนไปเลย
ไว้ลายสุด
ๆเอาแล้วคือผม
เฮ้ยหนูโดนเข้าคุกแน่เลยพี่
อุ้ยคนอะไรเป็น
ๆมุกเดียวกับก้าเหรอ ถ้าแพทเข้าคุกน่าจะใช่
หนูว่าใช่ว่ะ
เรื่องของคุณเลย
พี่ลี่ฆ่าเห็นมันพี่ลี่เลย
ใช่ ผมรู้ว่าใครฆ่า
เดี๋ยวพี่ลี่จริงหรือปลอมเมื่อกี้
ปอผมมีผมสองคน
โอเคถ้างั้น
ใช่แล้วคนที่ฆ่าคือ
ฮะพี่อะไรฟินครับ
อันนี้มือปืนยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับผมรอยิงเลยรอเล่นนะ
ผมว่ายังเหลืออีกคนหนึ่ง
แสดงว่านักแปลงร่างหนึ่งก็มือ
อาจารย์ไม่ได้ใช่ครับ
ฉันวัดใจเลยนะ
เออว่ะ
ฉันวัดใจแล้วนะ
ครับ
ผมเป็นนายอำเภอครับ
อุ้ย
ปืนยังอยู่มือปืนยังอยู่
อุ้ย มือปืนไม่กดติ๊กถูกหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอสเอาคุ้มเลย
เฮ้ยทำไมพี่ลี่ดูเสียงยิ้มยิ้ม
ของขังของขัง
เราต้องหามือปืนละ
<laughs> พี่ยูอยู่ไหนผมต้องการพี่ยูตอนเนี้ย พี่เอกเป็นหรือเปล่า
พี่จะกินนะดิ
อ๋อพี่เป็นกินศพเหรออ่ะงั้นไม่เป็นไรคือ ไม่ใช่ผม
โอ้โหยังคุยกันไม่เสร็จเลยรีบกดทำไมเนี่ย
ทุกคนไว้ก่อนคือ จากที่คุยกับพี่ยูอ่ะพี่ยูบอกว่าพี่ยูเป็นคนดีที่มุดท่อได้
ใช่
ใช่ครับ
ส่วนผมก็เป็นคนดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ผมไม่เจอศพเลยดังนั้นผมไม่สามารถชันสูตรได้
เดาเลยเดาเลยเดาเลย
ไม่เจอศพถูกแล้ว
ได้มาครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
หน้าตาแบบนี้
แต่พี่ก็บอกไม่ได้มันมีอย่างนั้นอยู่อ่ะ
ไม่พี่มือปืนยิงได้2นัดเขา
ผมว่าพี่ลี่เดี๋ยวคนสุดท้ายเนี่ย
ทำไมคุณเจมส์ ถึงมาใส่ร้ายผมครับ
เอางี้พี่ยูก็รู้โลผมไม่เหรอเพราะผมบอกพี่คนเดียว
ใช่แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไง
เอา มันก็เป็นได้อย่างนั้น
พี่เจมส์พูดว่าอะไร
เจมบอกว่าเจมเป็น Canadian
ใช่
พี่โหวตพี่ลี่อ่ะ
อ้าว
ผมโหวตพี่ลี่ผมโหวตพี่ลี่
เดี๋ยว
เมื่อกี้คุยกับเจมส์อยู่
โอ้ดูทรงแล้ว เฮ้ย
มีโดโด้วะ
ผมน่าจะโหวตพี่เอกจะได้เข้าคุกไปก่อน
เข้าคุก3เลยนะ
ไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป
เดี๋ยวกันก็พี่ยูดิเฮ้ยเดี๋ยวนะ กาย พี่เอกหรือว่าพี่ยู
ว่าไง
ผมว่าเป็นแคนาเดียน 100% ผมบอกเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวหรือ
พี่อยากกินน่ะ
หรือกาย
เจมเป็นแคนไม่มันยังเหลือเป็ดหนึ่งจริงๆแล้วเจมเป็นเป็ดหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็ด 100% ผมเป็นแคนาเดียน
ให้พี่กินก่อน
ผมเป็นแคนาเดียน
เจม
เอาจริงพี่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
พี่ไม่ได้เป็นพี่เป็นคนมุดท่อพี่ทำ quest
ไม่แต่ผมเป็นแคนาเดียนจริง
ๆใช่เหรอเจมส์ทั้งนั้นก็แต่พี่ไม่เก็ตพี่ลี่อยู่กับผมเฮ้ยพี่ลี่อยู่กับพี่
ผมว่างั้นก็เหลือกายแล้วกายยังไงก็กายถ้าพี่ที่พี่เป็นมุดท่อจริงอ่ะใช่ 100% เลยเพราะพี่เอกเป็นอีแรง
เมื่อกี้กายเป็นคนสั่นกระดิ่งใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่ไปสั่นกระดิ่งให้หน่อยสิ
ใช่ป่ะเจม
จริงพี่ 100% ครับ
ใช่ป่ะเจม
ไม่งั้นผมฆ่าพี่ไปนานแล้วถ้าผมเป็นอ่ะจริงๆ โอ้โหไม่มี พี่สั่นกระดิ่งหน่อยสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งหน่อย
ทำไมเจมไม่สั่นกระดิ่งอ่ะ
ผมสั่นไปแล้วมันได้ อ้าว
ชัดเลย
เดี๋ยว
ทำไมไม่บอกกันก่อนว่าจะฆ่ากูได้
ผมว่างั้นก็พี่เอกก็ล่ะ
เดี๋ยวไม่คือกูอ่ะเป็นไอ้นี่ไอ้แหลงกินศพอ่ะแล้วคุยกับเจมว่าเจมฆ่าก่อนแล้วเดี๋ยวให้กูกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจัดชนะอะไรกันก็รับว่าไป
ผมเชื่อพี่ไม่ได้แล้ว
อย่าหลอกกูกูงงตอนนี้
กูไม่ได้หลอกกูคุยกับเจมอยู่ถามเจม
เป็นคนชี้ชะตาแล้วตา
พี่ยูผมแบบบอกพี่ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมแล้วก็ท้ายเกมว่าผมเป็น Canadian และผมอยู่กับพี่2 ต่อ 2บ่อยมาก
ตอนนี้มันต้องมีอีแรงกับมันต้องมีโลพิเศษกับตัวแดงใช่ไหมมันถึงยังไม่จบ
ใช่ถูกต้องก็กูเป็นอีแรงเนี่ยกูจะกินศพแต่ศพหาไม่เจอ
ผมว่าไม่ใช่อีแรงแน่ๆเมื่อกี้ศพกายอยู่ทั่วๆเลยพี่แต่ว่าพี่เอกไม่มากินนะเนี่ยผม report ศพกายมาผมว่าพี่อาจจะเป็น cannibal หรือเปล่าเป็นเป็ดอะเป็ดกินศพ
ไม่ใช่พี่เป็นอีแรงพี่จะไปหากิน
แต่ว่า
จะไปกดกระดิ่งแต่ว่าหากระดิ่งมันหมดอะ
ไม่ใช่กูเห็นมึงอะวิ่งกับกายเพราะกูดำท่ออยู่
เอาพี่เอก
เอามึงมุดท่อได้เหรอ
ใช่กูเป็น mechanic
เอ้าทำไมอะ
กูเห็นมึง
แล้วคาตาเลยป่ะ
แล้วคือคาตาเลยว่าแบบเดินอยู่ด้วยกันน่ะ
หลายมากพี่เอก
เรียบเลย
แล้วพี่อยู่
เจมส์ดูพี่เจมส์น้องเจมส์ดูพี่
ครับผม
ช่างเทคนิคน้องช่างเทคนิค
ไม่แล้วผมเชื่อพี่เอกแบบๆเชื่อสุดเลย
พี่วิ่งแปลก
พี่ฆ่าโรตีมัตตบะผมทำไม
โรตีมัตตบะ
แล้วเป็นโลอะไรบอกโรตีกูก็ตีโลให้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องการศพต้องการศพด่วนเลย
สวัสดีครับ
ไม่ศพพี่นะศพคนอื่น
โอเคโอเค
มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยคุยกับช่าง
ผมหาอยู่
พนักงานธนาคารและนายกเทศมนตรีกำลังรวมหัวกันคุณคิดว่าจะอ่านทันไหมทัน
อย่าบอกนะอาจารย์
โอ้ยังไง
คือผมบอกเลยนะผมเป็น mimic แล้วทีนี้ผมยืนอยู่ในธนาคารกับเอฟแล้วพี่ฟุ๊กเดินเข้ามา
ยิงเลยนะขออนุญาตยิงเลยแล้วกันนะ
ภาษาคนป่าพี่ฟุ๊กก็ เอฟก็ฮู้กับผมแล้วพี่ฟุ๊กฆ่าเอฟเลย แล้วฆ่าเอฟเสร็จแล้วบอกว่าอย่าเห่าอย่าเห่า
อย่าเห่า
ว่าไงพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กว่าไง พี่ฟุ๊กว่าไงผม
เบาเบาเบาก่อนเบาก่อนเบา
เอาเลยจับเลย
เบาเบาเบาของ
ไม่เถียงเลยเห็นไหม
รอ
เขาไม่เถียงเลย
เบา
เขาไม่เถียงเลย
เบาไว้ก่อนเบาไว้ก่อน เบาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
พี่ฟุ๊กไม่อธิบาย
นี่อธิบายเลยครับ
ผมยังไม่เชื่อเต้100%
หาอยู่เจอ mimic อยู่ตรงไหนเวลาเรากดในนั่นน่ะมือสังหารน่ะ มันมีนกตัวอยู่แล้วเนี่ย
เรียนแบบเรียนแบบ
ยิงไม่เป็นตรงไหน ยิงไม่เป็น
โลกจัดโลกจัด
ยิงไม่เป็นด้วย
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
หมดไงหมดเยอะ
ตายแล้วไม่ได้
โศกนาฏกรรม กดยิงตรงไหน
ได้ยาวพี่ชอบ
โอ้ของไปส่งล่างก่อน มันเป็น mimic จริงปะเนี่ย
Hello mother
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้ห่านเขาคุยกันไม่เกี่ยวกับเป็ด
โทษทีโทษทีโทษ
เออ
ผมไม่ใช่เป็ดนะพี่
ผมขอตัวอย่างพี่เพื่อน
ผมอยากรู้โลพี่เบิร์ดอะพี่ค่ายหน่อยเดี๋ยวผมชันสูตร
ชันสูตรเลย
ชันสูตรยังอ่ะ
เรียบร้อยตื่นดึงละ
โอเค
ไป
เรียกแดกอันนี้เขาเรียกแดก
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
พี่เบิร์ด มันไม่ใช่ชันสูตรเนี่ยมึงก็เอาก่อนเอามาชันสูตรก่อน
ไปเพนเลยเพน
เดี๋ยวมึง ก็สูตรแล้วมึงขวมันไม่ยังไง
ไม่มันต้องรอจบก่อนมันต้องเอ้ย โอเคแป๊บนึงผมขอคุยกับคนตายก่อนไอ้เต้เมื่อกี้ที่มึงถามว่าชันสูตรพี่เอกแล้วพี่เอกเป็นอะไรพี่เอกเป็นโดโด้
แล้วโดนใครมันบอก
โปเป้ตายได้ไง
พี่เบิร์ดพี่เป็นอะไรอ่ะ
หน้าไปโดยไม่ใส่ใจศพเลย
ใช่ไหม
พี่เป็นนายอำเภอ
พี่เบิร์ดเป็น
พี่เป็นนายอำเภอ เออไม่งั้นจะยิงโดโด้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วพี่ฟุกยิง
พี่เป็นนาย
mimic
พี่เป็นนายอำเภอได้ไงพี่กินศพด้วย
เฮ้ยพี่ไม่ได้กิน
เอาเต้กินเหรอหรือใครกิน
เต้กินไม่ได้เต้เป็น mimic
เอาเหรอเอางั้นพี่เบิร์ดแล้วล่ะ ก็ต้องพี่เบิร์ดแล้วล่ะ
ก็เหลือพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดนั่นแหละ
พี่เบิร์ดกับก้านี่แหละ
นะ
ก้านี่แหละ
ผมที่ไหน
เต้เป็น mimic จับพี่ฟุกต้นเกมไงพี่
ผมว่าพี่เบิร์ดนี่แหละเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ผมอยู่ในท่อ
หนูบอก
โดโด้เปล่า
แย่งหนูกินโอมากาเสะอ่ะ
โดโด้แล้วจังหวะนี้
เติมง่ายจัด ไม่มีทาง พี่สามารถสร้างศพได้ไหม
ได้
ทำศพได้ไหม
ไม่ได้พี่จะเป็นศพเองนะ
ผมสามารถชันสูตรได้
ชันสูตรอะไรบ้าง
ผมเห็นกล้ามุดท่อแต่ผมไม่แน่ใจว่ากล้าเป็น mechanic
กล้า mechanic จริง
โอเคถ้างั้นผมจะได้ <laughs> ผมจะได้สบายใจว่า แล้วกล้ามายืนแบบบีบผมตรงหน้าคุกเลยพี่กายอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปมุด
พี่เอสก็มีส่วนนะเพราะว่าตอนซาโบตอนแรกเลยอ่ะ พี่ยูเดินมาเจอแก๊ง ตรงนั้นมีพี่เอสพี่กาย พี่ลี่แพตตี้ใช่ป่ะพี่ยูที่เดินมา
พี่กายน่าสงสัยนะ
ตรงซ้ายบนน่ะเหรอ
เออกายน่าสงสัยจริง
หน้าร้านน้ำ
เดี๋ยวแล้วกล้าเป็น mechanic เหรอ
ผมเป็น mechanic จริงๆ
ไม่พี่เป็นบอดี้การ์ดพี่ปกป้องพี่ลี่ไว้
ว่ามันมีคนอื่นจะนัว mechanic อีกไหม
ไม่ถ้ากล้าเป็น mechanic แล้วเทนนี่เป็นอะไรอ่ะ
mechanic
อ้าว
แล้วพี่
แทนนี่ก็มุดท่อได้
ก็โดดเหรอ
ตอนต้นเกมเห็นแทนนี่มุดท่ออ่ะ
แทนนี่
อ้าวพี่แทนนี่
ไม่ใช่แทนนี่มุดไม่ได้
ผมไม่ใช่หรอ
แทนนี่โผล่มาจากด้านหลังอะตรงคุกอะ
ไม่มันมากับผมเนี่ย
เข้าไปคุกผมเข้าไปคุยกับ
เอาชิบหายแล้วพี่
ใช่พี่แดนนี่คุยกับผมในท่อ
โหพี่กายโหพี่กาย
เอาโหวตกายเหรอ
ไม่พี่
ชิบหายแล้วแทนนี่
เอา พี่โหวตกาย
แปลก
โอ้โห
ผมกำลังจะตาย
จริงนะ
ไม่หรอกมั้ง
ไม่มีโดนแล้ว
เย้ เอาละทุกคนผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ